สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา สาธิตวิธีการ ใช้งานแว่นตา 3 มิตินะครับ แว่นตา 3 มิติเนี่ยสามารถใช้ได้กับโทรศัพท์มือถือทั่วไปนะครับ ซึ่งมีขนาดหน้าจอตั้งแต่ 3.5 นิ้วจนถึง 6 นิ้วนะครับ วิธีวัดหน้าจอก็คือว่าตามวัด ตามเส้นทแยงมุมอย่างนี้นะครับ สามารถใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับ เรามาดูลักษณะภายนอกกันนะครับ เราเปิดฝานะครับ ฝาเนี่ยถูกยึดด้วยแม่เหล็กนะครับ ก็แน่นหนาดีครับ ก็แน่นหนาดีครับ ตัวล็อกโทรศัพท์มือถือเนี่ยจะเป็นระบบสปริงนะครับ ซึ่งสามารถยืดได้ทั้ง2ทิศทางครับ ซึ่งจะดีกว่ารุ่นทั่วไปที่สามารถยืดได้ทิศทางเดียว เพราะว่าจะ ไอ แบบอื่นเนี่ยจะทำให้ ไม่สามารถจัดโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยให้อยู่ตรงจุดกึ่งกลางของ ตัวแว่นได้ครับ ตัวนี้จะพยายามปรับ มือถือเราให้อยู่ในกลางแว่นตลอดเวลาเลย มาดูด้านหน้ากันนะครับ ผมแกะด้านหน้ามาเนี่ย เราสามารถใช้งานโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยโดยการเปิดฝาก็ได้นะครับ เพื่อระบายความร้อนนะครับ ลักษณะโดยทั่วไปนะครับตัวนี้ เป็นการ ลักษณะการปรับตรงนี้นะครับ เป็นการปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ บางคนเนี่ย จะมี ระยะระหว่างตาสองข้างเราไม่เท่ากันนะครับ เราสามารถปรับ ได้ ตามแต่ละคนนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นตัวปรับ ความคมชัดนะครับ สามารถยืดเข้ายืดออกได้นะครับ ตามนี้เลยครับ สามารถปรับความคมชัดได้หลายระยะนะครับ สำหรับคนที่มีสายตาไม่เท่ากันครับ ที่ให้มานี้อันนี้จะมี เลนส์นะครับ สามารถปรับเลนส์ตรงนี้ได้เหมือนกัน แยกแต่ละตาออกจากกันได้นะครับ อันนี้ผมใส่มันจะมีฟิล์มกันรอยมา แต่เวลาใช้งานเนี่ยเพื่อความคมชัดเนี่ยเราสามารถลอกฟิล์มตรงนี้ออกได้นะครับ ส่วนอันนี้เป็น ที่บุนะเพิ่มความนุ่มนวลนะครับ เวลาเราสวมกับใบหน้าเราเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่มี ฟองน้ำตัวนี้ มันจะทำให้เรารู้สึกระคายเคืองได้นะครับ ฟองน้ำนี้ก็ค่อนข้างคุณภาพดีครับ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะครับ อันนี้เป็นสายรัดศีรษะนะครับ เราสามารถปรับได้ ตามแต่ ขนาดของศีรษะเรานะครับ ก็ปรับง่ายครับ นะครับ ปรับง่ายครับ ปรับง่ายครับ ครับปรับง่ายมีปรับได้ถึง3ทิศทางนะครับ เรามาดูวิธีการ ใช้งานนะครับ ว่าเราจะเริ่มต้นยังไงดี คราวนี้ผมจะเชื่อมต่อโทรศัพท์ มือถือของผมเข้ากับ จอภาพ ก่อนนะครับ เวลาเราเห็นเนี่ยบางที กล้องถ่ายรูปผมเนี่ยจะไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ข้างในได้นะครับ ผมจะ นำภาพที่อยู่ในมือถือผมเนี่ย แสดงผลทั้งอยู่ในกล้อง3มิติ ครับแว่นตา3มิติ แล้วก็จอแสดงผลด้วย เราจะได้ดูไปพร้อมๆกันได้ว่าภาพที่ปรากฏเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ เริ่มต้นก็คือผมจะเชื่อม ครับผมเชื่อมแล้ว นี่เป็นอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราจำหน่ายนะครับ แต่วันนี้เราจะมารีวิว เฉพาะแว่นตา3มิติกันก่อนแล้วกัน เริ่มต้นจากการเปิดฝานะครับ แล้วก็ใส่โทรศัพท์มือถือของเราเข้าไปครับ อย่างที่บอกไปครับโทรศัพท์มือถือเนี่ยสามารถใช้มีขนาดตั้งแต่ 3.5 นิ้วจนถึง 6 นิ้วเป็นต้นไป อย่างโทรศัพท์โน้ต5เนี่ยผมก็มีขนาดประมาณ น่าจะ 5.7 นิ้วมั้งครับจำไม่ค่อยแน่ใจนะครับ แต่ว่า ผมสามารถใส่เข้าไปได้นะครับ ครับมันจะปรับให้อยู่ตรงกลางตลอดเวลาเพราะว่าตัวหนีบเนี่ยมีสปริงทั้งสองด้านนะครับ โอเค ผมจะลอง เล่นโปรแกรมสักตัวหนึ่ง เป็นโปรแกรม3มิติเราสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม3มิติหรือว่าเกม3มิติได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับ ได้ทั่วไปเลยผมเริ่มสัก ตัวหนึ่งแล้วกันตัวนี้ครับ ถ้าเกิดเราใช้ตัวจอยสติ๊กเนี่ยที่ออกแบบมาสำหรับโทรศัพท์มือถือด้วยเนี่ยจะทำให้ง่ายมากเลยครับโดยที่เราไม่ต้องมานั่ง กดด้วยมือจากภายนอก VR Mode นะครับ ปิดฝานะครับ เราก็สวมแว่นตาเข้าไปสมมติผมสวมเข้าไปแล้ว ผมก็ปรับระยะ ห่างของ ลูกตาเรานะครับซ้ายขวาแล้วก็ปรับโฟกัส ครับ ปรับความชัดผมปรับได้แล้วผมสามารถที่จะ มองเห็นภาพนะครับ มองเห็นภาพ ผมหมุนไปอย่างนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าจอภาพก็หมุนตามนะครับ ผม เงยหน้าขึ้นผมก็เห็นสิ่งที่อยู่ข้างบนผมก้มหน้าลงก็เห็นสิ่งที่อยู่ข้างล่างครับมันจะจำลองเหมือนกับว่าเราได้เข้าไปอยู่ในพื้นที่นั้นจริงๆเลยครับ นะครับ เราจะเห็นภาพ2ด้านนะครับ จากหน้าจอของตัวนี้เพราะตัวนี้ไม่ได้แสดงผล3มิติแสดงผลแค่2มิติแต่ในแว่นตาตัวนี้จะสามารถทำให้เราสามารถมองเห็นภาพเป็น3มิติได้ครับ โดยลูกตาเราเนี่ยด้านซ้ายมองจะเห็นตัวนี้ ส่วนลูกตาขวาเราจะมองเห็นด้านนี้เพราะงั้นพอนำมารวมกันก็จะเป็นภาพ3มิติพอดี ครับ การใช้งานก็ง่ายได้ครับ ลองเปลี่ยนเป็นตัวอื่นดูนะครับ ผมลองเล่นเกม รถไฟเหาะตีลังกาดู เอาแบบไหนดีเอาแบบนี้ละกัน ครับ ผมมองไปทางไหน กล้อง ก็จะมองตามนะครับ จะเสมือนหนึ่งเราเข้าไปอยู่ในรถไฟเหาะตีลังกาตัวนั้นจริงๆเลย ครับ เวลาเราใส่ครับพยายามไว้ตรงกลางนะครับ ตรงกลางจอนะครับดูจากตรงนี้เป็นหลักนะครับ กับเส้นตรงนี้นะครับ จะเป็นจุดอ้างอิงกันครับ เพราะเวลาเราสวมเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้เรามองภาพเนี่ย ค่อนข้างที่จะเที่ยงตรงนะครับ เราจะเหมือนเราไปอยู่ ในสถานที่นั้นจริงๆเลยครับ ก็สนุกสนานครับ เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยมีช่องว่างอยู่นะครับเราสามารถ ต่อ สายชาร์จของเรานะครับหรือไม่ก็ลำโพง เข้าไปตรงจุดนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองต่อให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็สามารถ ใช้งานได้เลยครับ ก็มีช่องลำโพงนะครับ แล้วก็ช่องหูฟังสามารถใช้งานได้เลย หรือว่าถ้าเกิดเรากลัวว่าโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยจะร้อนนะครับ เราก็สามารถที่จะ เปิดฝาเล่นได้นะครับ ตรงนี้ก็ถูกเจาะรูไว้สำหรับกล้อง ถ่ายรูปเรานะครับ กรณีที่เราอยากจะ ใช้งานแบบ 2 มิติถ่ายรูปไปนะครับ อย่างสมมติ ผมจะดู YouTube ก็ได้ นะครับ ผมดู YouTube ก็ได้ ผมไปที่ YouTube นะครับ แล้วก็ผมพิมพ์คำว่า VR แล้วกันครับ VR VR อะไรสักอย่างหนึ่ง เอางี้ครับ เอาเป็น 3D เป็น 3D ครับ โทษทีครับ 3D วิดีโอแล้วกันครับ ลองดูสัก อย่าง 3D นะครับ ผมดูนี้แล้วกัน ปิดฝานะครับ เราก็จะดูภาพ 3 มิติได้นะครับ ดูหนัง 3 มิติได้ แต่ว่าเวลาเรา เคลื่อนศีรษะเราไปมาเนี่ย ภาพจะไม่ได้เคลื่อนตาม เพราะว่าตัวนี้มันเป็นภาพ playback นะครับ จะแตกต่างจากเกมที่ออกแบบมาเป็นเกม VR นะครับ ถ้าเกิดเป็นเกมที่ออกแบบสำหรับ 3 มิติเนี่ย มันจะสามารถที่จะ ขยับทิศทางการหมุนของศีรษะของเราได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นภาพเคลื่อนไหวอย่างพวกวิดีโอพวกนี้จะไม่สามารถขยับได้ตามนะครับ เพราะมันเป็นภาพ playback เฉยๆ ครับ จะไม่ขยับตามนะครับ แต่เราสามารถมีความสนุกสนานตื่นเต้นไปกับภาพที่เรารับชมใน3มิติได้นะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะลอง นี่ใช้โทรศัพท์iPhone 4รุ่นเก่านะครับ ดูว่าจะใส่ได้ไหม ก็ใส่ได้เหมือนกันครับ ง่ายดายครับ ปิดฝาครับ แต่ข้อเสียของโทรศัพท์เล็ก รุ่นเล็กๆเนี่ยจะมีข้อเสียที่ว่า มันจะมีช่องให้แสงเข้าไปได้ครับ เวลาเรามองจาก ตัวเนี้ย นะครับ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า มันจะมองเห็นแสงภายนอกได้ จะมองเห็นแสงภายนอกได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ต้องการให้มองเห็นจากแสงภายนอกได้นะครับ เราสามารถปิดฝาได้ครับ อย่างนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ครับ ถ้าเรามองก็จะไม่สามารถเห็น แสงจากภายนอกได้ละ เพราะว่าเราปิดฝาเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้งานได้ดีครับ โอเคครับ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ